เวลาที่เราอาบน้ำให้กับสุนัขและแมวนะครับ การการบีบต่อมเหม็นก็จะช่วยในการลดกลิ่นคาวติดตัวน้องนะครับ ไม่ให้มีกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ ต่อมเหม็นสร้างมาเพื่ออะไร สร้างไว้เพื่อให้มีกลิ่นเฉพาะตัวของน้องหมาน้องแมวนะครับ แต่มันมีกลิ่นคาวนี่สิ เราก็ควรจะบีบออกให้นะครับ เพื่อลดกลิ่นคาว ไม่ให้มีกลิ่นคาวติดตัวนะครับ ของน้องมากจนเกินไป บางคนบอกว่าเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆทำไมมันยังมีกลิ่นคาวกลิ่นไม่ค่อยสะอาดเลย ก็อาจจะเป็นน้ำจากต่อมเหม็นของน้องนะครับ ที่ หลั่งออกมานะ ใจเย็นเลย อ่า นี้ขอดูต่อมเหม็นหน่อย ขอดูวิธีการบีบต่อมเหม็นหน่อยนี่นะครับ ยกหางน้องขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบไล่นะครับ เอาสารคัดหลั่งที่อยู่ตรงอ๋อเราบีบตรงก้นนะนี่สารคัดหลั่งที่อยู่ตรงนี้จับตาดูหน่อยนะมันจะพุ่งออกไปอย่างเร็วรวดเร็ว อ่านั่นแหละครับ ที่พุ่งออกมาเห็นไหมนั่นแหละครับ พุ่งจู๊ดออกมาเนี่ยนี่โอ้ย <laughs> เห็นไหมอย่างเยอะเลย อันนี้เป็นสารคัดหลั่งที่ออกมาจากต่อมเหม็นของน้องนะครับ มันจะมีกลิ่นคาว เราจะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องนะ เพื่อลด กลิ่นคาวติดตัวนะครับ แล้วก็ล้างออกให้แบบธรรมดา ล้างออกให้เลยนะ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมาน้องแมวนะ เมื่อกี้เราสางขนมาแล้วนะครับ การสางขนก่อนอาบน้ำเนี่ยมันจะทำให้ขนที่เป็นก้อนขนสังกะตัง หรือว่าขนที่ตายแล้วที่พร้อมจะหลุดร่วงนะ หลุดออกไปนะครับ ติดกับแปรงออกไปด้วย เราก็ควรจะ แปรงขนให้น้องก่อนอาบน้ำไม่งั้น มันจะทำให้ขนที่ตายแล้วเนี่ยมันติดแน่นจนเป็นชั้นก้อนขนสังกะตังนะครับ เราควรจะแปรงขนให้น้องก่อนนะ